สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองขอนำเสนอเรื่อง การรับเงินและการนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่ารายได้แผ่นดินกันค่ะ เงินทั้งปวงที่หน่วยงานของรัฐจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือจากนิติกรรมหรือนิติเหตุ และกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง และกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ บัญญัติไม่ให้หน่วยงานของรัฐนั้นนำไปใช้จ่ายหรือหักไว้เพื่อการใด ๆ โดยมีขั้นตอนดังนี้ เข้าระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย เลือกระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ เข้าเมนูระบบรับและนำส่งรายได้ เลือกจัดเก็บรายได้ เลือกประเภทเอกสารนสศูนย์หนึ่ง การรับเงินของหน่วยงาน กรอกรายละเอียดข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ใส่วันที่รับเงินรายได้แผ่นดิน สอง เลือกประเภทการรับเงิน อาร์ เอ รายได้แผ่นดิน สาม การอ้างอิงให้ระบุตามรูปแบบ คือ อาร์ ปีงบประมาณพุทธศักราชบวก Running Number ให้ครบ สิบ หลัก สี่ ประเภทของเงินเลือกประเภทที่ต้องการนำส่งเงินและใส่แหล่งของเงิน ห้า ใส่จำนวนเงิน และ หก รหัสรายได้ จากนั้นเข้าหน้าต่างรายการจัดเก็บโดยกรอกรายละเอียดข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ใส่รหัสบัญชีแยกประเภท สอง ใส่จำนวนเงินเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดจัดเก็บรายการนี้ลงในตารางและกดบันทึก จะได้เลขที่เอกสารขึ้นต้นด้วย หนึ่งศูนย์ จำนวน สิบ หลัก จากนั้นเข้าเว็บไซต์กรุงไทย Corporate Online ใส่ Company ไอ ดี User ไอ ดี และ Password และคลิก Login ค่ะ คลิกเลือก Pay In เพื่อบันทึกการนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน อาร์ หนึ่ง กรอกรายละเอียดข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ใส่จำนวนเงิน สอง ประเภทเอกสารนำส่งให้คลิกเลือกรายได้แผ่นดิน สาม การอ้างอิงให้ระบุตามรูปแบบ คือ อาร์ ปีงบประมาณพุทธศักราชบวก Running Number ให้ครบ สิบ หลัก สี่ รหัสบัญชีให้คลิกเลือกบัญชีที่ต้องการนำส่งเงิน ห้า รหัสรายได้ให้ระบุจำนวน สาม หลัก เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องแล้วคลิก Submit เมื่อบันทึกการนำส่งเงินรายได้แผ่นดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แจ้ง Company Authorizer เพื่อทำการอนุมัติรายการเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ